สำหรับหลายคนนั้นที่ชอบในส่วนของหน้าจอ Honor สองร้อย Lite นะครับ ซึ่งเราเองก็มองว่า สวยเช่นเดียวกันนะครับ หน้าจอสวยแต่ว่าบางคนอยากปรับแต่ง ในส่วนของวิตเจ็ตนะครับ ก็สามารถแต่งได้นะครับ โดยใช้สองนิ้วจีบเข้าหากันบนหน้าจอนะครับ ตัวที่เราปรับแต่งมาอย่างเช่นตัว YouTube นะครับ แล้วก็ปฏิทินนะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้สองนิ้ว จีบเข้าหากันนะครับ จากนั้นก็ เลือกหน้าที่เราต้องการปรับแต่งนะครับ นะครับ หน้าจอล็อก หน้าจอหลักนะครับ ย้ายหน้าต่างๆได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูการปรับแต่งวิดเจ็ตใหม่นะครับ ใช้ตรงนิ้วจีบก็หน้าหน้าจอนะครับ เลือกการ์ดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ รายชื่อโปรด ปฏิทินนะครับ มีตัวเลือกเยอะ นี่ครับ เลือกใช้งานได้นะครับ จะเป็นแบบเต็มก็ได้นะครับ เมื่อต้องการก็เพิ่มไปยังหน้าจอหลัก เลือกอื่นๆก็ได้นะครับ มีเยอะนะครับ จะ เลือกตัววิจิตจากแอปต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นาฬิกานะครับ เวลาโลกนะครับ เพิ่มไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แกลเลอรี่ โน้ต ไฟล์ต่างๆนะครับ ก็สามารถจะ เพิ่มไปยังหน้าจอหลักนะครับนี่ครับ จากนั้นก็แตะเสร็จสิ้นนะครับ ก็เข้าถึงไฟล์ได้สะดวกนะครับ หากต้องการเอาออกกดค้างนะครับ เลือกระบอกนะครับ ยืนยันอีกครั้งนะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับ